สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet 100 บาทนะครับ เป็นการหารายได้เสริมแบบไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้อง live stream นะ ไม่ต้องเล่นเกมนะ แล้วก็ไม่ต้องทำแบบสอบถามนะครับ แล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่บัญชีเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมจะไม่ตัดเลยกันท่อนเมื่อกี้เนาะโอเคทุกคนนะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับก็เมื่อวานวันแม่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้อั่งเปาจากช่องของรับเงินฟรี ANC นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะวันนี้ก็จะถอนอยู่ที่ 100 บาทนะครับตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ที่ 2,789 บาท เดี๋ยวถอนไป 100 บาทจะเป็น 2,889 บาทเนาะเป็นการหารายได้เสริมโดยที่เราไม่ต้องไปอ่านบทความหรือไม่ต้องไปอ่านข่าวหรือไม่ต้องไปเล่นเกมนะครับหรือไม่ต้องไปทำแบบสอบถามอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องขายสินค้าด้วยไม่ต้อง live stream ด้วยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่ทำเงินได้จริง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเนาะขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์แค่นั้นเองเนาะจะเป็นโทรศัพท์ Android หรือ iOS ก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป TikTok นั่นเองนะก็คิดว่าหลายๆคนนะครับก็มีแอปนี้แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนนะก็รู้แล้วนะครับในส่วนของการหารายได้เสริมจากช่องทางนี้ แต่ว่ายังมีอีกนะคนที่ยังไม่รู้นะครับในส่วนของแอปนี้ว่าสามารถที่จะทำรายได้ได้จริงเนาะผมก็ได้ลองสอบถามเพื่อนๆของผมใน Facebook นะแล้วก็เพื่อนที่ใช้ชีวิตนะครับในหมู่บ้านนะรอบตัวผมก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้อีกนะว่ามันสามารถทำเงินได้จริง ทีนี้นะคนที่มีแอปแล้วนะผมจะมาสอนว่าเราต้องทำยังไงนะเราต้องเริ่มจากไหนนะครับ แล้วก็ต้องเข้าในส่วนของหน้านี้ต้องเข้ายังไง เพราะว่าปกติเราเล่น TikTok ก็จะมีวิดีโอใช่ไหมมีวิดีโอก็คือแอปนี้ก็สามารถทำเงินได้เช่นกันจากการดูวิดีโอ แต่ว่ามันจะได้เงินค่อนข้างที่จะช้าหน่อย แต่ว่ามันได้เงินจริงแหละนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 15 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 120 บาท ถ้าเรานะครับมียอดเงินในบัญชีไม่ถึง 500 บาทนะครับถ้ายอดเงินของเราตรงนี้ไม่ถึง 500 บาท 499 บาทนะเราสามารถถอนได้สูงสุดแค่ 120 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ที่ 140 บาท ก็แสดงว่ามากกว่า 500 บาทก็ผมสามารถถอนได้ทั้งหมด แต่ผมจะยังไม่ถอนทั้งหมดนะ ผมจะถอนแค่ 100 บาทนั่นเองนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยถอนนะ 100 บาท ผมเคยถอน 120 บาท 60 บาทแล้ว 100 บาทกับ 15 บาท ผมก็ยังไม่เคยถอนนะ วันนี้เราจะมาถอนที่ 100 บาทกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนนะในส่วนการหาเงินกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง ผมได้รับเงินไปแล้วอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับจากแอปนี้นะ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับจากการถอนเงิน นะครับตรงนี้เราต้องดูให้ดีๆนะว่าเราจะถอนเข้าบัญชีอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เลือกที่เป็น Truemoney Wallet ก็ถ้าเราถอนไปก็จะเข้าในส่วนของบัญชีของ Truemoney Wallet ถ้าเราจะเพิ่มช่องทางการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคาร ก็ให้เราเพิ่มวิธีการถอนเงินใหม่กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถถอนได้เข้าพร้อมเพย์นะแล้วก็กดที่พร้อมเพย์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการถอนเข้าสู่บัญชีพร้อมเพย์เขาบอกว่าประกาศเนื่องจากบริการธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นการถอนเงินโดยพร้อมเพย์จะเกิดความล่าช้าและคาดว่าจะเข้าบัญชีภายใน 7-10 วันทำการ ฉะนั้นเราแนะนำวิธีการเบิกถอนโดย True Money เลือกวิธีการเบิกถอนอื่นๆก็ตามนี้เลยเนาะ ก็คือว่าตอนนี้นะครับไม่แนะนำให้ถอนเข้าบัญชีของพร้อมเพย์นั่นเองนะโอเคเราก็เลือกเป็นของ True Money Wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้เมื่อกี้ผมมียอดเงินอยู่ในบัญชี 2,700 บาทเนาะ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งเนาะ มี 2,789 บาทดูให้ดีๆเงินเข้าไวมากเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับยังไม่เคยทำเงินจากช่องทางนี้นะครับกดยืนยันเพื่อถอนเงิน เขาบอกว่ากำลังดำเนินการถอนเงินคุณควรได้รับเงินภายใน 1-3 วันด้วยกันความเป็นจริงเงินเข้ามาเร็วมากทุกคนนะครับ รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะจาก 2,700 ตอนนี้ก็เป็น 2,889 บาทส่วนบิลการถอนเงินก็จะมาประมาณใช้เวลาประมาณ10 นาทีด้วยกันนะบิลถึงจะเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะในส่วนของบิลการถอนเงินเนาะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้กันนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาในส่วนของแอป TikTok นะครับ ให้เราเข้ามาก่อนนะเมื่อเราเข้ามาเสร็จนะครับก็ให้เรานะครับมาที่คำว่า โปรไฟล์ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่ากล่องขาเข้าไม่ใช่ค้นพบแต่ว่าไม่ใช่หน้าหลักนะปกติเราเล่นแอป TikTok ปั๊บนะมันจะอยู่ในส่วนของหน้าหลักใช่ไหมให้เรามาคลิกที่โปรไฟล์ได้เลยทุกคนนะให้เรามาคลิกที่โปรไฟล์นะครับก็โปรไฟล์ก็อันนี้เลยเนาะ พอคลิกที่โปรไฟล์นะคุณจะสังเกตว่าโปรไฟล์ของผมไม่มีวิดีโอเลยสักวิดีโอด้วยกันเนาะเห็นไหมไม่มีเลยนะซึ่งแล้วเราจะทำรายได้แบบไหนล่ะในเมื่อเราไม่มีวิดีโอในเมื่อเราไม่ได้ขายของในเมื่อเราไม่ได้ live stream เพราะว่าผมมีผู้ติดตามแค่1คนเองใช่ไหม เราสามารถทำเงินได้ก็คือให้เรามาที่เมนูกิจกรรมตรงนี้เลยนะ ที่เป็นรูป TikTok ตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับให้เรากดคลิกเข้าไปเลยทุกคนนะกดปัง ก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะกิจกรรมนี้ผมได้อัปเดตแล้วเมื่อคืนนะมันมีอยู่ 3 กิจกรรมด้วยกันนะตอนนี้กิจกรรมตรงนี้นะมาใหม่ก็คือเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับเชิญ 5 คนรับสูงสุด 10,000 บาท บางคนรับสูงสุด 20,000 บาททุกคนผมตกใจเลย เพราะว่าเขาได้เยอะมากเลย ก็คือคนละ 4,000 บาทตรงนี้นะ แต่ว่าของผมได้แค่ 2,000 บาทเองนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นริสกี้ของแต่ละคนแล้วกันเนาะโอเคครับผมนะตอนนี้ก็เราก็จะเชิญก็โดยการเชิญตรงนี้นะครับ ลืมบอกเลยว่าแอปนี้ วิธีการทำเงินจากแอปนี้ก็คือการเชิญคนมาเล่นแอป TikTok หน้าที่ของเราก็คือเป็นการโปรโมทแอปนั่นเองเนาะเราก็โปรโมทให้คนนะครับมาเล่นแอป TikTok นะโดยก็บอกเขาแหละว่าเล่น TikTok ได้เงินนะก็ให้เขานับมาเล่นโดยการ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าคุณอธิบายไม่เป็นคุณก็ส่งวิดีโอของผมนะวิดีโอนี้ก็เลยก็ได้เนาะให้เขามาดูว่าวิธีการเข้าในส่วนกิจกรรมหาเงินต้องทำยังไงแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างก็คือให้เรามากดคำว่าเชิญไปเนาะ จากนั้นก็นับให้เรานับมาที่คำว่า ขั้นตอนนะ ดูรางวัลก่อนก็ได้เนาะรางวัลมีทั้งหมด5คนด้วยกันนะคนละ 2,000 บาทนะสูงสุดนะครับ ผมจะชี้แจงแค่คนเดียวก็พอเนาะ ก็5คนนี้นะครับเราจะได้รับ 2,000 บาทก็ต่อเมื่อ เขาได้ใส่รหัสเชิญของเราเราได้รับไปเลยนะครับ70 บาท และ 1,930 บาทจะได้รับก็ต่อเมื่อเขาเล่น3 วันเราก็จะได้รับอีกประมาณ10 บาท แล้วก็เขาเล่นอีก7วัน เราได้รับเพิ่มอีก20 บาทเขาเล่นอีก14วันเราก็รับเพิ่มอีก 1,900 บาทสรุปว่า หลังจากที่เขาสมัครผ่านลิงก์ของเราเสร็จนะเราก็รับไปเลยฟรีๆ70 บาทนะส่วนอีก 1,930 บาทจะได้รับก็ต่อเมื่อเขาเล่นจนครบ3วันแล้วก็7วันแล้วก็14วันด้วยกันนั่นเองนะยิ่งคุณเชิญเยอะคุณก็จะมีโอกาสได้รับรายได้จากแอปนี้เยอะมากนะเพราะว่ามันไม่มี limit นะมันมีแค่ limit ที่ว่าเชิญได้สูงสุดแค่ 2,000 คนโอ้โหเยอะนะครับ 2,000 คนลองคุณคำนวณไปนะ 2,000 นะครับคูณด้วย70ละนะก็ใส่0เข้าไปเนาะไม่ใช่สิใส่0แล้วก็ใส่7เนาะ0 0 0 0คูณ7ก็เป็น14วันละ 140,000 บาททุกคน ถ้าคุณทำได้จริงอ่ะรับไปเลยนะ 140,000 บาทแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมทุกคนนะแต่ว่าผมก็เชื่อว่านะครับถ้าคุณพยายามเท่าไหร่เนาะคุณก็จะมีโอกาสรับได้ตามที่คุณพยายามเท่านั้นเองเนาะเราพยายามแนะนำคนโดยวิธีการไหนวิธีการทำวิดีโอในรูปแบบของผมก็คือทำวิดีโอแล้วก็ลง YouTube ทำวิดีโอลง Facebook ทำวิดีโอลง IG พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่คุณจะโปรโมทแบบไหนทำเว็บเพจทำแฟนเพจ Facebook เพจลงในกลุ่มต่างๆก็ได้แต่ขออย่างเดียวห้ามไปสแปมนะครับห้ามไปสแปมสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการหาเงินก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคนจะมองว่าไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้วิธีการเชิญละก็มาที่ขั้นตอนนะครับก็ให้เราแชร์ลิงก์ของเราให้กับเพื่อนนะแล้วก็ ให้เพื่อนของเราดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่เราแชร์ไป แล้วก็ให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญนะครับ ตรงนี้เลยนะ ใส่รหัสเชิญของเราเราและก็เขาจะได้รับรางวัลทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับก็วิดีโอนี้ครับก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับ ถ้าใครนะครับสนใจหารายได้เสริมแบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะไปดูบิลการถอนเงินก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับบิลการถอนเงินเงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนนั่น100 บาทนะวันที่ 13 นะ เวลา 2 ทุ่ม 40 นาทีเมื่อกี้อีกนะ ก็ถือว่าใจจริงทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ